ตลอด สิบเก้า ปีบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพ คลาส-ยาน ฮุนเตลาโลดแล่นผจญภัยมาแล้วกว่า เก้า สโมสรครับ ช่วงดาวรุ่งเขาวนเวียนค้าแข้งอยู่ในลีกดัชถึง ห้า ทีม ก่อนจะพีคสุดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและโดนดึงตัวมาเล่นในสเปนกับเรอัลมาดริดตอนอายุ ยี่สิบหก ทว่าชีวิตนอกบ้านเกิดช่วงแรกของฮุนเตล่าดูจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หมอนี่เล่นให้ชุดขาวเพียงครึ่งฤดูกาลก็ถูกปล่อยไปเอซีมิลาน เล่นในอิตาลีได้แค่ซีซั่นเดียวก็โดนเลหลังให้ชาลเก้ศูนย์สี่ในเยอรมันอีกต่อ ถึงตรงนั้นด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีฮันเตอร์ควรจะอยู่ในจุดพีคของอาชีพค้าแข้ง แต่ความเป็นจริงเขากลายเป็นนักเตะพเนจรที่ยังไม่มีโอกาสได้เฉิดฉายมากนัก ยิ่งเทียบกับเพื่อนร่วมชาติรุ่นราวไล่เลี่ยกันอย่างอาร์เยน โรบเบนที่เพิ่งได้แชมป์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิก โรบินฟานเพอร์ซี่โด่งดังกับ Arsenal กระทั่งเวสลีย์ชไนเดอร์ผู้มีชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ฮุนเตล่าก็ยิ่งดูห่างไกลจากบรรดาอัศวินสีส้มเหล่านั้น ทว่าการย้ายมาค้าแข้งกับชาลเก้ในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เปลี่ยนชีวิตหมอนี่ไปตลอดกาล ฮันเตอร์กลายเป็นเพชฌฆาตผู้เข้ามาเติมเต็มแดนหน้าของทีม และพาตัวเองก้าวเข้าไปอยู่ในหัวใจแฟนบอลอย่างรวดเร็วครับ เขาเริ่มต้นปีแรกด้วยการพาชาลเก้คว้าแชมป์ ดี เอฟ แอล โพคาล ยิงถล่มทลาย สี่สิบแปด ประตูทุกรายการ ก่อนจะจบดาวซัลโวลีกเยอรมันในซีซั่นถัดมา และแม้จะไม่ประสบความสำเร็จในแง่ถ้วยแชมป์มากมาย แต่ฮุนเตล่าก็ร่วมเดินทางกับราชันสีน้ำเงินนานถึง เจ็ด ปีเต็ม หมอนี่ลงสนามไป สองร้อยสี่สิบ เกมยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลูก เขาขึ้นทำเนียบรองดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรอย่างสง่างาม ฮันเตอร์กลายเป็นตำนานชาลเก้โดยไม่มีข้อกังขาครับ ถึงตรงนี้นอกจากจะได้แชร์ความทรงจำและช่วงเวลาดีๆร่วมกับราชันสีน้ำเงินแล้ว คลาส-ยาน ฮุนเตล่ายังค้นพบสัจธรรมอีกข้อหนึ่ง สัจธรรมที่ว่าด้วยบางครั้งการได้ทำงานในบริษัทเล็กๆแต่เป็นคนสำคัญ คุณอาจมีความสุขกว่าการอยู่องค์กรใหญ่ๆ แต่ต้องรับบทเป็นเพียงตัวประกอบก็ได้ ฮันเตอร์เองเคยมีโอกาสได้ค้าแข้งกับยอดทีมอย่างมาดริดและมิลานก็จริง แต่ในเมื่อเบียดตำแหน่งไม่ไหว สู้ต่อไปไม่รอด ผลลัพธ์ของการหาทางลงและเริ่มต้นใหม่กับชาลเก้ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ตัดภาพมายังฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โดยอาการบาดเจ็บและอายุที่เยอะขึ้น ฮุนเตล่าตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิดไปเล่นกับอาแจกอีกครั้ง ณ วันนั้นต่างฝ่ายต่าง move on ครับ ในวัย สามสิบสี่ กรัตฮันเตอร์ยังเล่นลีกฮอลแลนด์ไหวอยู่ เขามีส่วนพาอาแจกคว้าแชมป์ทุกรายการราว สาม โทรฟี่ และเมื่อปฏิทินหมุนมายังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮุนเตล่าที่เริ่มได้รับบทบาทบนม้านั่งสำรองบ่อยขึ้น หมอนี่ก็เริ่มมีความคิดและวางแผนจะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้ สลับไปที่ชาวเก้สามฤดูกาลหลังสุดต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาหนักเอาการ ปี สองพันสิบแปด รั้งอันดับ สิบสี่ ซีซั่น สองพันสิบเก้า จบที่ สิบสอง กระทั่งฤดูกาลปัจจุบันราชันสีน้ำเงินเละเทะจนหล่นไปจมบ๊วยของตาราง ทีมดังจากเมืองเบียร์เก็บได้แค่ เจ็ด แต้ม และเพิ่งจะสะกดชัยชนะได้เพียงเกมเดียว ยิ่งปัจจุบันลีกเยอรมันผ่านพ้นมาครึ่งทางแล้ว หากยังไม่พบจุดเปลี่ยนสำคัญการตกชั้นของชาวเก้อาจไม่ใช่เรื่องไกลตัวละ เราไทม์ไลน์มาถึงตรงนี้ ดูเหมือนว่าใครบางคนจะทนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น กับทีมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขาไม่ได้ครับ แน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงคลาส-ยาน ฮุนเตลาว่ากันว่าหมอนี่เป็นคนติดต่อไปยังสโมสรด้วยตัวเอง เพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการกลับไปช่วยทีมอีกคำรบ โดยล่าสุดดูเหมือนความตั้งใจของฮันเตอร์จะได้ผลซะด้วย เมื่อทางอาแจกยอมยกเลิกสัญญาเพื่อปล่อยตัวนักเตะไปทำตามความต้องการ ส่วนชาวเก้แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกมากนัก ชั่วโมงนี้ใครมาช่วยก็ต้องคว้าไว้ก่อน ทางฮุนเตล่ากล่าวครับ วันนี้เป็นช่วงสุดท้ายในฐานะนักเตะอาชีพของผมแล้ว ผมอยากช่วยสโมสรแห่งนี้ ชาวเก้ควรอยู่บนลีกสูงสุดต่อ ด้วยความสัตย์จริงผมจะทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อพาทีมรอดพ้นการตกชั้น เรียกว่าเป็นภารกิจสุดท้ายก่อนแขวนสตั๊ดที่โคตรเท่ครับ ยิ่งทานเตอร์ช่วยชาวเก้ได้ตามความตั้งใจจริง หมอนี่คงได้เป็นตำนานที่ถูกกล่าวขาน ในหมู่ราชันสีน้ำเงินไปอีกนานเท่านั้น